ยายอึ่งค่ะยายอึ่งสวัสดีค่ะ แวะมาให้กำลังใจขอบคุณค่ะ หวีชวีวันนี่คนจังหวัดไหนคะหวีชวีวัน หวีชวีวันค่ะขอบคุณมากที่แวะมาให้กำลังใจการค่ะพี่นิงค่ะ ใกล้ๆกันค่ะ พี่น้องค่ะทักทายตอนเย็นสวัสดีค่ะ ทักทายกันตอนเย็นอีกตอนเย็นนะคะ ตอนเย็น วันที่16ธันวาคม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมีผู้มาทักทายคุณครูแล้วนะ มาทักทายกัน ตอนเย็นหลังจากเลิกงานนะคะ ลูกสาวตากำนันจ้าโอ้เมนเรียประจวบ นะคะ มีตาเข้ามาเยี่ยมเยียนถามข่าว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมีผู้มาทักทายคุณครูแล้วนะจิต เพลงแก่นเท้าลูกสาวตากำนันค่ะไอการค่ะ ไอการคนคุ้นเคยกันค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมีผู้มาทักทายคุณครูแล้วนะ หวีชวีวันนี่คนจังหวัดไหนคะหวีชวีวัน นะคะครูเปิดเสียงขึ้นก่อนวันนี้ตอนเย็นมาทักทายกัน นะคะ วันนี้เดี๋ยวมันก็แดดเดี๋ยวมันก็ครึ้มนี่แหละอากาศวัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมีผู้มาทักทายคุณครูแล้วนะจิต เพลงแก่นเท้าลูกสาวตากำนันค่ะไอการค่ะ ไอการคนคุ้นเคยกันค่ะขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะคุณประจวบจิตค่ะขอบคุณมากค่ะยายอึง ลูกสาวตากำนันจ้าโอ้เมนเรียประจวบวันนี้ก็ ยังไม่มี เพื่อนๆเข้ามาทักทายครูเลยค่ะจากพี่น้องเลิกจากการทำงานแล้วมาทักทายกันนะคะพี่น้องขา ทักทาย สวัสดีค่ะพี่น้อง เจอกันอีกแล้วนะคะนี้ไม่แน่นอนนะคะพี่น้องค่ะ อากาศหน้าหนาวนี่ไม่แน่นอน บรรดาเข้ามาก่อน ตาผู้ใดสิเข้ามาเป็นตาแรกเนาะนะคะครูเปิดเสียงขึ้นก่อนวันนี้ตอนเย็นมาทักทายกัน นะคะ วันนี้เดี๋ยวมันก็แดดเดี๋ยวมันก็ครึ้มนี่แหละอากาศวันจิต เพลงแก่นเท้าลูกสาวตากำนันค่ะ ไอการค่ะ ไอการคนคุ้นเคยกันค่ะจิต เพลงแก่นเท้าลูกสาวตากำนันค่ะ ไอการค่ะ ไอการคนคุ้นเคยกันค่ะ วันนี้ตอนเย็น เดี๋ยวพี่น้องค่ะ ยังไม่มีตาเข้ามาทักทายครูเลยค่ะวันนี้ค่ะเดี๋ยวรอวันนี้ก็ ยังไม่มี เพื่อนๆเข้ามาทักทายครูเลยค่ะ นะคะไอ้หวีชวีวันนี่ คนแถวแถวหนองบัวหรือเปล่าคะ นะคะไอ้หวีชวีวันนี่ คนแถวแถวหนองบัวหรือเปล่าคะ วันนี้ก็ ยังไม่มี เพื่อนๆเข้ามาทักทายครูเลยค่ะนะคะ สวัสดีค่ะประจวบจิต เพลงแก่นเท้าอ้าวนามสกุล ลูกสาวตากำนันจ้าโอ้เมนเรียประจวบ เรื่องราวกันวันนี้วัน โชคดี นะคะตอนเย็นนะคะตอนเย็น วันที่16ธันวาคม จากพี่น้องเลิกจากการทำงานแล้วมาทักทายกันนะคะพี่น้องขา ทักทายวันนี้ก็ ยังไม่มี เพื่อนๆเข้ามาทักทายครูเลยค่ะ มาทักทายกัน ทักทายกันตอนเย็นหลังจากเลิกงานนะคะ แล้ว5 โมงเย็นนะคะ5 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นนะคะพี่น้องขา ทักทายถามข่าวนี่ใช่นามสกุลอยู่หนองด่านหรือเปล่าพี่น้องขา เหมือนนามสกุลคนบ้านหนองด่านหนองบัวลำพูนะนี่ค่ะ สวัสดีจากพี่น้องเลิกจากการทำงานนมาทักทายกันนะคะพี่น้องขา ทักทาย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมีผู้มาทักทายคุณครูแล้วนะ พี่น้องขาทักทายตอนเย็นสวัสดีค่ะ ทักทายกันตอนเย็นอีก ทางพี่น้อง <laughs> จิ๋ว ทางนี้คือจิ๋วเตี้ยพี่น้องขาข้างบ้านครัวบักพี่นี่ใช่นามสกุลอยู่หนองด่านหรือเปล่าพี่น้องขา เหมือนนามสกุลคนบ้านหนองด่านหนองบัวลำพูนะนี่ค่ะ สวัสดี แถวหนองบัวหรือเปล่าคะจังหวัดหนองบัวหรือจังหวัดไหนคะอากาศไม่แน่นอน ดูตาก่อนว่าจะมีตาเข้ามาหา ครูไหม บรรยากาศไม่แน่นอน ดูตาก่อนว่าจะมีตาเข้ามาหา ครูไหม เรื่องราวกันวันนี้วัน โชคดี นะคะกันตอนเย็น โอ้ยคือเหม็นขัวบักพี่เทนอทางนี่นอผู้ใดนอขัวบักพี่แข่งพี่น้อง จิต เพลงแก่นเท้าลูกสาวตากำนันค่ะ ไอการค่ะ ไอการคนคุ้นเคยกันค่ะตาเข้ามาก่อน ตาผู้ใดสิเข้ามาเป็นตาแรกเนาะแวะมาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะมาส่งกำลังใจให้แม่ครูนะคะแวะมาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะมาส่งกำลังใจให้แม่ครูนะคะกันตอนเย็น โอ้ยคือเหม็นขัวบักพี่เทนอทางนี่นอผู้ใดนอขัวบักพี่แข่งพี่น้อง ลูกสาวตากำนันจ้า โอ้แมนแล้วประจวบพี่ชวีวันค่ะ ขอบคุณมากที่แวะมาให้กำลังใจกันค่ะพี่นินค่ะใกล้ๆกันค่ะ พี่น้องค่ะทักทายตอนเย็นสวัสดีค่ะ ทักทายกันตอนเย็นอีกไปขายให้ได้บุค่ะ โอ้ยคู่ละเหม็นขัวบักพริก ทั้งพี่น้อง <laughs> เหม็นขิวคือคู่ว่าพี่น้องค่ะ นะคะ มีตาเข้ามาเยี่ยมเยียนถามข่าวครูไหมคะวันนี้ค่ะ นะคะ พี่น้องค่ะวันนี้ตอนเย็น เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ ตอนเย็น วันที่16 ธันวาคม นะคะ มีตาเข้ามาเยี่ยมเยียนถามข่าวนี้ไม่แน่นอนนะคะพี่น้องขา อากาศหน้าหนาวนี่ไม่แน่นอน วันนี้ตอนเย็น เดี๋ยว นะคะไอ้หวีชวีวันนี่ คนแถวแถวหนองบัวหรือเปล่าคะ